หรือพริกมาผัดต่อหนึ่งถุงนะคะ อันนี้แบบไม่มีหนังหมูเนาะ ใส่มะเขือเทศ เติมด้วย น้ำปลาอย่างเดียวเลย ชูรสไม่ต้องแซ่บแล้วนะคะ แต่เคี่ยวใส่มะเขือเทศใบมะกรูด ยกแรกหมดไป แปลงร่างจ้า น้ำพริกปลาร้าสับมาจากบ้านเฮา เคี่ยวให้แห้ง ต้มไข่ต้มผัก อุ่นกินกับปลาพี่น้องค่ะ วันนี้น้ำพริกกะปิเปลี่ยนแปลงนะคะ เอ้ย แซ่บแซ่บนัวนัว อันนี้พาข้าว แบกเลยแซ่บ หอม เปรี้ยววันนี้ใช้มะขามเทศ เอ้ย มะเขือเทศ แช่แข็งใส่เป็นถุงๆเลยนะ เคี่ยวจนเหลวนะคะ จนแห้งพี่น้อง ปลา อ่ะ รอข้าวจ้ะ แค่นี้ก็สุดยอดแล้วนะคะ อาหารวันนี้ โอ้ เรื่องเผ็ด ไม่ต้องพูดถึง อุ่นข้าวก่อนค่ะพี่น้องค่ะ ปะ กินข้าวนำกัน